เอาวันนี้ปกติเราจะเลี้ยวจะเราจะไปตรงนะครับผม วันนี้เราเลี้ยวขวานะครับผมอันนี้ก็รู้เหลือเกินนะครับวันนี้ สวัสดีครับน้องเจิก ยกมือเฮ้ยที่เลย สวัสดีครับเน่งๆสวัสดีทั้งวันนะครับพวกเราวันนี้ เน่งๆเตะบอลเข้าเช้าเย็นเลยนะครับเน่งๆ สุดยอดมากนะครับ อันนี้น้องเจิกเขาก็ขับรถพ่วงนะครับ รถพ่วงนะครับ พี่ไอเออเอคู่กันเลยเนาะไม่ ไป คุณสุขประเสริฐสวัสดีครับโบกมือโบกมือหน่อยครับผม โอเค
อะไร
มีการชวนกันไป fishing ด้วยนะครับผม เมื่อวานก็ อะไรนะสามขีดเหรอ อะไรนะ สามกิโล
สามโลกับสี่โลเลย
ใช่เหรอไม่ใช่สามขีดเหรอ
สามขีด
นะ ไม่ใช่คุณเอา
ไม่เราเลยสามโลเลยเลย
ไม่ใช่คุณเอารูปไปขยายเหรอ พี่ยอดตกนะครับ
คนนั้น ทำรังเตอร์รังเกียจทีเนาะคนนั้นมาพิจิตเลย
ไม่เยอะเขาเขากลัวพวกเราไม่เชื่อเขานะครับเขาเถียงขาดใจเลยครับ
พยาน
เขาเถียงขาดใจเลยนะครับผม
พยาน
เอาไว้จะแปะรูปไว้ให้ดูนะครับผม เขามีการส่งรูปมายั่ว เยาะเย้ยผมใน Messenger ด้วยนะครับผม พอดีว่าช่วงนี้ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้ช่วงนี้จบไอ้ นี่ก็เราก็ขนดินจากหลักนะครับไปถมที่สวนต่อนะครับผม เมื่อเช้าเราก็ขนดินจากบ้านไปถมที่ลานแสดงนะครับ เนี่ยขนจากที่พักนะครับที่พักในศูนย์ ฉะนั้น คาดว่าน่าจะดูไก่แน่นอนนะครับ ใช่ไหมครับ
อะไรเนี่ย
อันนั้น จึกนี้ดูไก่แน่นอนครับจึกนี้ผมก็ไล่สดกลับบ้านนะครับผม ขับมอเตอร์ไซค์นะครับมีความสามารถพิเศษนะครับผม เอ๊ะกี่กูบหรอ ก็ เอ๊ะอืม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  ก็ นี่ก็เราจะ เราขี่มาจากศูนย์เลยนะครับขี่จากศูนย์ไปถึงสวน ถ้าปกติก็ ผมจะขี่จาก โอ้ เสียงหายไปไหนเนาะ ปกติผมก็จะขี่จากสะพานนะครับแถวๆนี้นะครับขี่ไปกลับกลับไปบ้านปะปะ มับปะปะปะไม่ทันแล้วโอ้ย นี่กันเร็วจังเลยนะครับผม นี่บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะครับตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสามโมงนะครับ จะเจอพี่น้องวัวพี่น้องควายไหมเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ รถพ่วงนะครับคันนั้น เน่งๆนี่ดีใจมากนะครับเตะบอลเข้าเช้าเย็นเลยนะครับพี่สุพจน์นะครับ คนต้นล่ะ
ใช่
ไม่เข้า
ยิงไม่เข้า
เหมือนกันพวกเราเหมือนกัน นี่ ต้น ต้นหมอ เออ
เจ้ายิงเข้ามาชื้อ
โอ้ย เฮ้ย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 อ่ะหมอนกยาหมอแตนแตน โอ้ยจะพามุดเข้าเป็นไม่ดูแตนเลยนะแจง สังเอิญแล้วครับสังเอิญ เมื่อกี้ก็นั่งคิดคำพูดอยู่นะครับเมื่อกี้ สังเอิญแปลว่าแตนนะครับผมฮวางแปลว่าต่อครับผมฮวาง ต่อต่อต่อยอะไรต่อย พึ่งต่อย
ต่อยครับ
อ้าวสรุปต่อต่อยหรือพึ่งต่อย
พึ่งต่อยครับ
<laughs> ฮะ
พึ่งต่อย
อะไรครับ นี่ก็เป็นคลองนะครับ คลองแต่พวกเราเออแจงแจงแจงไปใกล้ลายเดี๋ยวมันจะตีลังกาลงไปนะแจง นี่สะพานเปลี่ยนนิสัยของจุ๊บแจงนะครับ เปลี่ยนนิสัยเฉพาะเวลากลับบ้านนะครับผม ใช่ไหม จี้ไว้ว่าไปเร็วๆนะครับ เดินกลับบ้านไปกับเพื่อนๆนะไม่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 ลงไปทางนี้ไม่ต้อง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  เองจะไปรับธงได้ยังไง คอยรับตอนเย็นนะแจง นี่ครับ ระยะทางเดินกลับบ้านประมาณของผมมาสวนเหรอ ผมมาสวนนี่จะสองกิโลนะครับ ส่วนพวกเขานี่นำโชคก็จะต่อไปอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตร ส่วนน้องศักดิ์กับน้องเหน่งนี่ก็ต่อไปอีก น้องเหน่งนี่น่าจะ น้องเหน่งกับน้องศักดิ์นี่ประมาณสักสามกิโล ไหมถึงไหมจึก
ถึงไหมอ่ะครับ
อ่า ไม่รู้ครับดูโทรศัพท์อยู่ครับผม ฮะ ถึงไหม นี่ก็บอกจากบ้านอีคูนเนี่ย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  เนี่ยสามสามแยกเนี่ยแยกเนี่ยไปบ้านศาลาเขาว่าสามกิโล นี่ แต่พวกคุณไปตรงนี้ไงฮะ บ้านเขากิโลหนึ่งเหรอมันก็ประมาณสองกิโลครึ่ง นี่นะครับนี่ก็เป็นตอนเย็นที่เราเดินตามคันนานะครับ มิดคันนานะครับนู้นเดินทางโน้น โอ้
วัดมาจาก
มันมาจากโรงเรียนนะครับ พี่น้องงัวเต็มเลยนะครับผมตอนนี้ เราจะไม่ลงไปนะครับเดี๋ยวพี่น้องงัวเขาจะกลับบ้านก่อนก่อนเวลานะครับ <laughs> ขอต้องสนใจพาไปกันไปไล่พี่น้องงัวเข้าคอกไหมครับผม ฮะ ไม่สนใจเหรอโอ้ยงานดีงานดีนะงานเดินงานแลน งานแลนแปลว่างานวิ่งนะครับผม วิ่งไล่พี่น้องงัวนะครับ อืมอืมอืมแกงจะเตือนแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ อืมเนี่ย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 จับแบบนี้ถ้าเผื่อมีต่อนี่ผมโดนเต็มๆนะครับผมไม่ใช่จุ๊บแจงนะครับ น้องฝงเขาก็ไลฟ์สดกับบ้านนะครับ ก็มุมข้างล่างนะครับของน้องฝงของผมมุมมุมข้างบนนะครับผม แล้วเราก็จะไปแยกกันอยู่ทางโน้นนะครับ หน้าสวนเราอยู่ทางโน้นนะครับหน้าสวนเรา เริ่มจะถึงสวนแล้วเริ่มเร่งนะครับผม ไอ้เฮ้ย เฮ้ย โอเค จะกินภาษาอะไรแจง ฮะ ฮะเฮ้ย จดบืนโอ้ยเนาะ
อะไรก็กิน
กินทุกอย่างเลยนะข้างทางอันนี้ต้นขี้เหล็กเนี่ย ถ้ากินอีกผมก็ยอมเลยแหละครับผมแล้วหลังจากแกงขี้เหล็กมาให้จุ๊บแจงกินนะครับ นี่น่าจะเป็นต้นลำดวน เป็นต้นขี้เหล็ก นี่เป็นต้นตีนเป็ดนะครับ ถึงสวนแล้วได้เวลา ได้เวลาเร่งสปีดแล้วนะครับผม น้ำที่สวนก็ไม่ค่อยทันทางดีๆมีให้เดินนะครับไม่ครับผม เดินทางดินเดินทางหญ้านะครับพอได้สะดุดโดนให้ให้ผมดุหน่อยนะครับผม เบิ้ง เบิ้ง ไอ มันมันชันมากนะครับผม ผมนี่จะกลิ้งตกแล้วนะครับ เจ๊ไปไป หูลีลากัว ด้านล่างครับ นี่นะครับเป็นทางมาสวนนะครับ เฮ้ย เวียนทุ่งนาบ้านเฮานะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ถึงช่วงทำนานะครับ ถ้าเดี๋ยวก็จะถึงช่วงที่เขาไถเราก็เดินบนคันนาได้อยู่นะครับแต่อย่าลงไปในนาเขานะครับ รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วตีไฟเลี้ยวขวาแล้วนะครับผม ตีไฟเลี้ยวขวาแล้วครับผมบ๊ายบายคุณต้น บ๊ายบายน้องเจ๊ก บ๊ายบายน้องน้องเหน่งบ๊ายบาย นี่แม่ ไม่มีปัญหาแต่มาสวน พออยู่นี่นะครับพออยู่นี่ตกมันอยู่ทางโน้น บ๊ายบายทุกคน เอ้ย โน่นพี่วันเพ็ญนะครับยายดอกไม้ พออยู่นี่นี่ ถ้าหยุดตกมันเมื่อไหร่เราก็จะ ให้เขาไป ให้เขามาอยู่ในบ้านนะครับดูดู ดูพวกเขาที่เดินผ่านอยู่ข้างนอกนะครับ กินน้ำบ่แจงเอ้า เดี๋ยวเปิดให้กินเอ้า ไม่อยากไปหาพ่ออยู่นี่นั่นเอง ห่วย ใครถอดสายไปอีกนี่ ฮะตักเอ้ย ตัก เออตัก ถ้าใครถอดสายออกไปคือ ก๊อกนี้ถ้า ถ้าไม่มัดลวดไว้นี่คือไม่อยู่นะครับ ก็เล่นแบบนี้เอากันแล้วกันนะครับผม พวกเขามีชะลอชะลอนะ พออยู่นี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวดูอาการก่อน ดูไกลๆก่อน อืมน่าจะตกมันไม่หนักเท่าไหร่นะครับ แล้วเล่นอย่างนี้ไปก่อนเลยแจง เดี๋ยวต้องไปหาอะไรไอ้นั่นอีกนี่ เอาแล้วหนูจะไปปิดทำไมครับ อืม ไม่รู้ใครไปถอดนะครับ ถอดสายยางออก น้ำก็ไหลไม่ค่อยแรงด้วยนะครับน้ำใช้เยอะนะครับ ที่สวนเราใช้น้ำเยอะ พอแล้วป่ะ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำ แล้วไปหาอะไรมาใส่ยางก่อน โอเคครับผมนะฮะผมให้จุ๊บแจงพักแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับผม อ่าก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายก่อนแยงมามานี่ มานี่เนาะ